เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับเราก็จะมาจัดต่อแล้วกันครับ ก็การปล้นบ้านนะ และวันนี้เนี่ยผมก็จะไปบุกบ้านคนอื่นครับ ก็ไปบุกแคมป์นั่นเองนะ วันนี้ก็ต้องจัดสักหน่อย เห็นมีแบบว่าทุกคนชอบไงคลิปปล้นบ้านอะไรอย่างนี้เนี่ย แต่ผมก็ชอบเช่นเคยครับ แนวนี้เนี่ยเราก็ได้ไปยิงคนเลยก็ได้ไปบุกบ้านเลยก็โดนโถมเลยอย่างนี้นะ บอกเลยว่าสนุกมากครับไปเดี๋ยวเราก็ไปจัดกันเลยครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปเลยเลยก็ไปเลยกัน
On a mission for me?
แล้วก็กดใช้ไปเลยครับ แล้วก็ไปบุกกันนะ แล้วมาดูกันครับว่าแคมป์ที่เราจะเจอวันนี้เนี่ยเป็นแคมป์ไหนกัน ขอเป็นแคมป์ที่แบบว่าคน on เยอะๆอ่ะแล้วก็จะได้นัวหน่อยนะ โอ เค
You're in the enemy camp.
มาแล้ว
Pick a homestead with weak defenses, hack the gate,
โอ เค แล้วแคมป์นี้เนี่ย คนก็เยอะอยู่นะ
find a locker, and destroy it.
เดี๋ยวเราก็มา buff อาหารก่อนครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานเนี่ย
Good luck!
คลิปทำอาหารเนี่ยก็ไปดูได้ครับ อาหารสาย PVP เนี่ย เรากินไปแล้วก็จะมีเลือดเยอะ แล้วก็ critical เยอะๆอะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็ยิงแรงนะ เราจะได้ถึกๆกันครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมมาอย่างละอย่างนะ ก็กินไปครับ แต่มันก็อยู่ได้ไม่กี่นาทีนะ แต่ก็น่าจะพอเวลาเราไปปล้นอยู่ครับ โอเค ตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูบ้านหลังนี้ก่อนครับ โอ้โห บ้านหลังนี้ก็ไม่ได้ใหญ่นะ เดี๋ยวผมก็จะไปหาบ้านหลังใหญ่ๆเลยครับ เพราะว่าเราก็ต้องจุกเล่นแบบเยอะๆหน่อยนะ ผมว่าผมจะเล่นนานๆไง มันก็ต้องเป็นบ้านใหญ่ครับ เราจะได้แบบจุกเล่นเลยก็มีที่หลบอะไรงี้ เฮ้ย ตอนนี้มีคนมาแล้วว่ะ จุดแดงมาแล้ว นี่ พวกนี้ตามไวจริง ไป เดี๋ยวเราก็ไปเขตเขาสันหินเลยครับ แล้วก็วาร์ปไปเลยนะ นี่ดูดิ ตอนนี้ก็เริ่มมีหลายจุดแล้ว แต่ก็น่าจะตามผมมา warp มาแล้ว เดี๋ยวไปหาบ้านใหญ่ๆกันครับ เพราะว่าเป็นบ้านใหญ่นี่ผมชอบเลย แล้วก็จะได้จุกเยอะๆหน่อย เราจะได้ตายยากๆนะ ถ้าเป็นบ้านเล็กเนี่ย มันโถมมา 4-5 ตัวแล้วก็ตายเลยครับ ถ้าเป็นบ้านเล็กเนี่ย แล้วก็ไม่มีที่เล่นนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ตอนนี้ผมเจอเป้าหมายแล้วว่ะ บ้านแบบนี้เลยครับที่ผมต้องการเนี่ย เพราะว่าถ้าบ้านสูงเนี่ยมันก็ต้องมีบันไดหลายชั้นนะ แล้วก็น่าจะจุกได้ครับมา เดี๋ยวมาปล้นเลยแล้วกัน ไม่สนเลยครับว่าจะเป็นบ้านเลเวลอะไรเนี่ย เลเวล3เลเวล4แล้วก็จัดเลยนะ เพราะว่าบันไดเยอะ นี่มีป้อมปืนเลเวล4แต่ก็ไม่กี่ป้อมเองใช่ไหม แล้วก็ยิงไป นี่ เดี๋ยวจะรีบเข้าบ้านก่อนเลยนะ เดี๋ยวคนเมื่อกี้ก็จะตามมาครับ คนที่ผมไปยิงมาเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้ก็มีหอ นอกบ้านนี่หลายป้อมเลย เดี๋ยวจ่อเลยครับ แล้วก็เข้าข้างในเลยนะ แล้วก็เราเวลาโดนโถมกัน เดี๋ยวก็ต้องมา ตอนนี้มาเลยว่ามันมีจุดแดงอยู่หน้าบ้านนะ แล้วก็เจาะไปเลยมาแล้ว เกือบตายครับไป เฮ้ยโอ้โหลงไม่ได้ว่ะ เพราะว่ามีกำลังเสริมโอ้โหตอนนี้หลายจุดมากเฮ้ย ไอ้พวกนี้มาไวว่ะ ไอ้ตัวเมื่อกี้ผมยิงเกือบตายนะดูดิ และมีกำลังเสริมมา แบบนี้เลยครับที่ผมตามหา โอเค แล้วบ้านแบบนี้ได้เข้าทางด้วยครับใครที่ทำบ้านแบบนี้นี่คือ ตอนโดนปล้นเนี่ยทำให้คนปล้นเล่นง่ายนะ เพราะว่ามันหลายชั้นครับแล้วก็จุกแล้วก็หนีเล่นได้อะ มาอะไรก็เหมือนเดิม เราปล้นบ้านเนี่ยเราก็ต้องมีกับระเบิดนะซึ่งผมก็ได้เอามาครับ แล้วก็วางไว้ ยิ่งเป็นบ้านแคบๆแบบนี้เนี่ยมันก็วิ่งมายังไงมันก็ต้องโดนนะ อันนี้วางกับระเบิดไปเรียบร้อย แล้วข้างล่างที่เห็นตัวแวบๆเลย เฮ้ยระเบิดมาต่อหน้าเลย ที่เป็นระเบิดในนี่นะเฮ้ยโดนแล้ว อะไรก็ร่วงไปครับนี่ไง ตอนนี้ถ้าร่วงเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีแบบกำลังเสริมมาเดี๋ยวมันก็จะโถมมาเรื่อยๆครับแต่ก็มา ผมก็ตั้งตารออย่างนี้แหละ แต่ว่าขออย่างเดียวขอให้ปืนฮิวไม่พังแล้วกันครับตอนนี้มันก็ใกล้พังเลยนะ มันก็เป็นสีแดงแล้วเนี่ย แต่ก็น่าจะพอได้อยู่ เฮ้ยดูดิ โอ้โห ตอนนี้เนี่ยใน minimap ก็น่าจะมี 3-4 คนนะที่เห็นจุดเนี่ย ตอนนี้ก็น่าจะ1ตี้ครับ เฮ้ยมาแล้ว แล้วผมมีกับระเบิด แล้วก็บึ้มเรียบร้อย ไงล่ะ ถึงผมจะคนเดียวแต่ก็อย่าประมาทนะแล้วก็เตรียมพร้อมไง เอาหน่อย เฮ้ยข้างล่างมี ตอนนี้เกือบตายครับเกราะหายแล้ว แล้วก็สวนผมมา แต่ก็วางกับระเบิดไปแล้วก่อนเลยครับเพราะว่า เดี๋ยวผมยิงตัวนี้มันมีตัวเข้าหลังมันก็จะได้โดนกับระเบิดนะ เพราะว่าผมจะไม่มองหลังเลยครับ โหแล้วมันแอบอย่างนี้เอ้ย เอ้าตรงนี้มีตัว แล้วก็ร่วงครับเว้ย แต่ว่าตัวนี้กดตามมาเมื่อกี้ กดตัวนี้ที่ผมยิงอยู่ แล้วก็ได้มาแล้วอีกตัว แล้วก็ยิงไป เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงบอกแล้วเราไม่ต้องดูหลังเลยเพราะว่าเรามีเพื่อนคู่ใจ ผมก็มีกำลังเสริมนะนี่คนเฝ้าหลังผมเลย ไปต่อ โหแล้วดูตัวนี้ดิพอจะตายมันก็หล่มนะ ว้า โอเค เดี๋ยวไปต่อครับบ้านนี้ได้หลายชั้นมากอ่ะแล้วก็ เล่นแบบสนุกเลยครับวันนี้เนี่ย โอเคเฮ้ยระเบิดมา แล้วเป็นระเบิดกัดกร่อนซะด้วย ดูดิตัวนี้เกือบตายครับ โอ้ยใจเย็น อันนี้ผมก็เหมือนกันแล้วก็ฉีดยาก่อนแล้วกันนะ ตามมาปะ อะไรก็ไม่มาเฮ้ยนี่ มาตัวเดียว เกือบตายแล้วแล้วก็ตายไป พันคอ โอเค ฉีดยาก่อนครับเมื่อกี้นี่คือหน้ามืดเลยเกือบตาย เพราะว่าผมยิงกับตัวล่างอยู่นะแล้วก็มีตัวเข้ามา เดี๋ยวมาว่ากลับระเบิดละ มาต่อไหม นัวว่าคนเยอะจริง ดูดิ แต่นี่ผมว่ามันน่าจะรอแบบรอขึ้นหลายคนนะ เพราะว่าอยู่ที่บันไดนี่หลายตัวเลยโอ้ยดูดิ มีโดรนด้วย ระเบิดนี่ผมโคตรชอบเลยว่ะเพราะว่ามันก็กลิ้งตามนะ อะไรก็ปาไปอย่างนั้นเลยครับมันก็จะกลิ้งไปหาคนเองอะถ้าคนอยู่ใกล้ๆนะ นี่ เฮ้ยเห็นแล้วดูดิ ขาแวบๆเกือบตาย เฮ้ย โอ้โหแล้วตัวนั้นเกือบตายแล้วก็มีตัวใหม่โผล่ มาแล้วก็ขึ้นต่อ โอเคระเบิดควัน ใครยิงอะไรวะเนี่ยจากข้างล่างปะ แต่ที่จะยิงบ้านได้ก็มีแค่ผมคนเดียวนะ เฮ้ยมาแล้ว ใจเย็น นี่อะไรก็โดนกับระเบิดด้วยนะ เอาดิ ตอนนี้เริ่มหลายตัวมากเลยครับ โอ้โห มาแล้วว่า ตอนนี้ผมว่าน่าจะมากกว่า4ละดูดิ โอ้ย แล้วก็ร่วงไป ตอนแรกผมยิงอยู่ก็น่าจะมี 3-4 ตัวนะตอนนี้ก็หลายตัวละ แต่ก็มา เราไม่เคยหวั่นครับ มาดิ เอาระเบิดไปกิน อะไรก็ไม่มีคนอยู่แถวนี้แสดงว่าอยู่โอ้ย ใจเย็น โอเคเมื่อกี้ที่ผมยืนนิ่งเลยนะเพราะว่าที่เท้าผมก็มีกับระเบิดนะถ้ามันมามันก็โดนครับ โอเค ไปต่อครับตอนนี้ยังไม่มีใครขึ้นมานะมันก็น่าจะกลัวผมเนี่ย เพราะว่าขึ้นมาก็ตายครับ แล้วก็รอยิงเลยนะ ผมก็เจาะเพดานก่อนเลยนี่ดูดิ เราจะได้ยิงได้ครับข้างล่างนี้เนี่ย โหแต่ว่าเพดานข้างล่างนี่เป็นรูหมดเลยผมยิงไปเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่ายังมีอีกหลายชั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยแบบขึ้นไปเรื่อยๆนะ อันนี้ไม่รู้ว่าทางไหนเป็นทางไหนครับเยอะมาก ข้างหน้าบันไดก็หลายตัวเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยตัวนี้ล้ม แล้วก็มีตัวใหม่มา ตายครับแล้วก็ตัวเมื่อกี้ยังไม่ตายเลย โอ้โหเมื่อกี้มันโดนกับระเบิดนะแล้วผมซ้ำอยู่อะ แต่ว่ามันในนี่เฮ้ย ใจเย็น โอ้โห ข้างล่าง2ตัวแต่ว่ามาตรงนี้ไปกับระเบิดนะ แล้วก็เอาระเบิดไปกิน ดูดิเมื่อกี้มันกลิ้งตามนะ เอาว่ะโนจริง โอ้โห ตอนนี้ผมว่าหลายตัวมากนะ ต้องเปิดเพดานก่อนเลย นัวว่า เฮ้ยโอ้โหอันนี้มาไงเนี่ย โอเคตายครับ โอเคสวยแต่นี้ก็ร่วงไปแล้ว2ตัว เอาว่ะ ขออนุญาตซัดก่อนละกัน ตอนนี้หลายตัวจริง โอ้ยมาแล้ว โอเคตายครับ ตอนนี้ร่วงไปแล้ว3ขอฉีดยาก่อน เอาว่ะ ยังมีอยู่ปะ อะไรก็มาส่องดูนะ นี่ บอกเลยครับว่าบ้านแบบนี้เนี่ยเราเล่นง่ายนะมันก็เป็นบ้านแคบครับแล้วมันก็เป็นทรงสูงอย่างนี้เนี่ย เราก็สามารถแบบจุกได้เรื่อยๆเลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะรอดกี่นาทีนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะ15 นาทีเลยครับที่ผมเข้ามาในแคมป์นี้เนี่ยแต่เราก็ยังรอดอยู่ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้เงียบจริงว่ะ แล้วดูบ้านนี้ครับตอนนี้ผมยิงไปเยอะมากนะ ตอนนี้นี่ผนังนี่เป็นรูเลยเฮ้ย ดูดิ แล้วมันอยู่ข้างล่างกันตัวนี้เกือบตายตัวนี้ต่อ นี่แต่ละตัวนี้เกือบตายเลยว่ะ เอาว่ะ เดี๋ยวก็ต้องขึ้นมาครับมา กับระเบิดไปเช่นเคย เอาดิ ตอนนี้บอกเลยว่าเยอะมาก ตอนนี้เยอะจริงครับไม่รู้ว่ากี่ตัวแต่ก็เยอะ เดี๋ยวก็ต้องมีตัววิ่งขึ้นมานะ นี่ไง แต่จะเข้ามานี่ไม่ใช่ง่ายๆครับเพราะว่าบันไดก็พังเลยก็เพดานมันก็เป็นรูนะผมก็ยิงไว้อะ นี่ แล้วก็จุกเล่นสบายดูดิเพราะผมทำเองไงเฮ้ย แล้วก็ตายไปไม่ต้องขึ้นมา เอาวะ ยังมีอีกนะ แล้วก็ตายอีกตัวครับดูดิ มาเสิร์ฟเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราก็อยู่มุมนี้เลยครับเพราะว่ามันเล่นง่ายนะ เดี๋ยวมันขึ้นมาแล้วก็ยิงได้ครับ ไป มาแล้ว โอ้ยโอ้โหสองตัวเลยตรงนี้เนี่ย โอ้ยเอาว่ะ ตอนนี้ผมว่า แคมป์นี้ก็น่าจะเรียกคนมาเลยนะ จากตอนแรกก็น่าจะมีประมาณสัก 6 คนครับแต่ว่าตอนนี้เยอะมาก ผมว่าน่าจะมากันหมดเลยเนี่ยน่าจะพิมพ์ในแคมป์ว่ามีคนบุกอะไรอย่างงี้มาให้หมด ผมโดนโถมแน่ โอ้โห มาแต่ก็มา ตอนนี้บ้านนี้เป็นของผมละเฮ้ย นี่ไงไม่ได้เนียนแล้วก็มีข้างบนอยู่ เอาว่า มาปะ ตอนนี้วางกับระเบิดเรียบร้อย แล้วก็มีฮิวกันด้วยนะเมื่อกี้มีเสียงฮิวอยู่กันหลายคนแล้วก็มีฮิวกันนี้กันด้วย โอ้ย โอ้โหดูดิ ทางเข้านี่เต็มเลยอ่ะ มันจะเยอะอะไรขนาดนี้ เอาไปกิน เฮ้ย นี่สวย อะไรก็โดนกับระเบิดครับก็ว่าอยู่ เดี๋ยวระเบิดนี่มันทำงานนะ โอ้โหดูดิ เยอะมากอ่ะ เฮ้ย ไป ตอนนี้รอขึ้นมาอย่างเดียวครับ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยขึ้นไปสวัสดีนะ นี่ ตอนนี้ก็อยู่ที่บันไดน่าจะหลายคนอะดูดิ มีสแนปยิงด้วย เอาระเบิดไปกิน นี่ไงระเบิดเรากลิ้งได้ โดนดิ โอ้โห ตอนนี้มีปาระเบิดเข้ามานะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าบนนี้เนี่ยมันก็เล่นยากหน่อยมันก็มีเพดานเป็นรูนะ แต่มันขึ้นมามันก็ต้องจุกหน่อยถ้าวิ่งตรงนี่คือแบบยังไงก็ตกอ่ะ เฮ้ย ตอนนี้โผล่มา เอาดิ โอ้โหแต่ก็ไม่ตายสักทีครับเพราะว่ามันจุกได้นะ เดี๋ยวมาเติมกระสุนก่อนแล้วกัน บอกเลยว่าวันนี้เตรียมพร้อมมีกระสุนพร้อมเลยเนี่ย โอ้ยตัวนี้กลับตาย โอ้โห มันก็ไม่ตายว่ะ อย่างนี้เราก็ต้องเจาะให้หมดเลยครับแล้วก็จะได้ยิงได้นะ ตรงนี้ก็ด้วย เดี๋ยวเราก็ยิงจากบนเพดานเลยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยตัวนี้กลับตายครับแต่กระสุนหมดพอดีไม่งั้นตายแล้ว โอ้โหดูดิแต่ละตัวนี่เลือดแบบโลจัดเลย โอ้โห แล้วบัฟกันใหญ่เลยมีการฮิวเลือดให้ด้วยนะ เอาวะ นี่ผมว่าถ้าผมตกลงไปนี่น่าจะเจอเป็นฝูงอะ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับตอนนี้ก็ขอยิงก่อนนะ เดี๋ยวเราก็ค่อยโดดไปดูครับว่าจะมีกี่คนกันตอนนี้ก็ขอเล่นก่อน ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก10 นาทีแล้วก็ยังเล่นได้ครับ บอกเลยว่าเยอะจริง ดูดิโอ้โห ตัวนี้ล้ม โอเคที่ข้างหลังนี่เพียบเลยเห็นขา เอาระเบิดไป โอ้โหตอนนี้ปาลงไปยังไงก็โดนครับเพราะว่าคนเยอะนะ เดี๋ยวมาเจาะตรงนี้กันแล้วก็เรามายิงหัวกันนะ เราเจาะจากบนหัวเลย มีใครอยู่ไหม ตอนนี้ยังไม่อยากลงไปชั้นล่างเลยว่ะ เพราะว่าน่าจะรอผมกันเต็มอ่ะเฮ้ยมาแล้วมันต้องอย่างนี้ดิ มันต้องขึ้นมา เพราะว่าเราคนเดียวจะรอให้เราลงได้ไง เฮ้ย ยืนแบบนี้ก็สวย โอเค เฮ้ย โหย ระเบิดอะไรวะน่ะถอยก่อนแล้วกัน ผมว่าเป็นระเบิดแฟลชนะเดี๋ยวเข้าตาเราแล้วก็จะตาบอดเอาเฮ้ย โอ้โหยเฮ้ยมาแล้ว โอเค แล้วก็ร่วงครับ ร่วงไปแล้วก็ซ้ำเลยนะเดี๋ยวพวกนี้ก็จะชุบเอาอะ แล้วก็จะฮิวให้กันแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นยากครับ แล้วก็ซ้ำไปก่อนเลย โอ้โหแล้วดูดิ ตอนนี้ระเบิดขึ้นมาไม่พักเลย แล้วผมคนเดียวเองเว้ย ไปแล้วว่ะตัวนี้เกือบตาย ขอดูข้างบนหน่อย เฮ้ยใจเย็น และผมตกครับโอ้โห เฮ้ย มาเล็งรออย่างนี้เลย ดูดิตรงนี้ก็มี อะไรวะเนี่ยโอ้โหดูดิ มันมีอะไรขนาดนี้ เยอะจริง ดูดิเฮ้ยบันไดก็มีไม่ใช่บันไดระเบียง มีครบโอ้โห เอาว่า ผมมาเจออะไรวะเนี่ย มันจะเยอะเกินไปแล้ว แล้วผมจะขึ้นไปชั้นบนได้ปะ บันไดก็พังเลยครับชิบหายแล้ว ถึงว่าพวกนี้มันขึ้นมาไม่ได้เนี่ยเพราะว่าบันไดผมยิงไปแล้วไง โอ้โห ต้องไปแล้ว ดูดิ ลงมาก็เจอ มันจะเยอะเกินไปละถอยก่อน แล้วก็วางกับระเบิดไป เอาไว้เมื่อกี้ข้างบนน่าจะมีเป็น10ครับเยอะมากอ่ะ ไปชั้นไหนก็เจอ แล้วก็มีตัวชุบมีตัวฮิวครบ โคตรเอาอ่ะ ไปฉีดเลือดก่อนแล้วกันครับผมก็เลือดน้อยเนี่ย เฮ้ย ข้างล่างก็มี โอเค แล้วก็เรียบร้อยครับ เยอะจริงอ่ะกระสุนน้อย เติมเฮ้ย แล้วก็เรียบร้อยแล้วผมโดนสไนเอาจัดว่ะ วันนี้จะเป็นกำลังเสริมมานะมีขึ้นมาไม่พักเลยอ่ะ แต่ก็ยังเอาครับบ้านนี้มันก็เป็นบันไดสูงอย่างนี้ไงบอกเลยครับว่ามันเล่นง่ายครับ โคตรเอามาอย่างเยอะ ผมว่าน่าจะมาปลดเป็นแคมป์อ่ะใครที่ออนอยู่น่าจะมาเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าผมยื้อไปนานมากนะ น่าจะเล่นไป20กว่านาทีอ่ะโคตรเอา แล้ววันนี้เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการไปบุกแคมป์นะบอกได้เลยว่าโคตรเดือดน่ะเมื่อกี้นี่หลายคนมากและผมก็เล่นนานด้วยไงคนอื่นก็น่าจะมาแบบเรื่อยๆอ่ะแล้วเราก็ยิงแบบไม่พักเลย แต่ก็ตามนั้นเลยครับวันนี้ก็สำหรับการปล้นบ้านนะแล้วก็มาแค่นี้ครับรอบเดียวเวลาก็ค่อยเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนไปละ